สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื่อนี้พวกเขาจะมานำเสนอความเป็นมาและความส้ำคัญของนิทาน<ม>นางตันไตสุทานฟังรายละเอียดจะเป็นแนวดนเด้อนั้นเสินททานหับฟังพร้อมกันเลย นิทานนางตันไตเป็นวรรณคดีคำซ้อนที่มีเนื้อเนาดีเด่นอีกเรื่องหนึ่งข้องหลาวเป็นวรรณคดีเพ่ยแพร่หลักสิน้นธรรมทรมาจริยาข้องสร้างคมศักดินาโดยอิงตามหลักธรรมคำซ้อนข้องศาสนาผุดธแลรามผู้แต่งเรื่องนี้มีความฮูความสามารถในาการแต่งลือแปลจนเป็นที่ดึงดูดจิตใจอของผู้อ่านได้ดี ผู้อา่านผู้ฟังสามารถเลือกเฟ้นเอาบทเรียนตัวจริงไปประพฤติปฏิบัติให้เทือกตองเหมาะสมเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองทั้งเป็นการแนะนำสร้างซอนให้ขุนปฏิบัติหรือให้ละเว้นในสิ่งทีบดีเพื่อเห็นให้สร้างคมมีแต่ความสงบสุขนิทานนางตันไตเป็นเรื่องที่แปลโดยกุ่งมาจากเลืองปัญจะตันตะข้องอินเดีย ซื่อเดิมข้องเรื่องเฮกว่าคัมผีปัญจตันตะลือปัญจตันไตซึ่งแปลวานั่งสื่อห้าผูกแต่อยู่ในประเทศลาวนั่งซื่อนี้มีทางหมดเพียงแต่สี่ผูรลือสีเล่มเท่านั้นคือหนึ่งนันทป,ปกรเรื่องงัวนันทะกับ ลาสะซี่เป็นเซียวกันในเล่มนี้มีนิทานประกอบทั้งหมดสาวซีเรื่องซองสกุนาประกอบเรื่องนกเลือกนายในเล่มนี้มีนิทานประกอบทั้งหมดสิบห้าเรื่องซามมันทุกะประกอบเรื่องกบกับงูเป็นเซียวกันในเรื่องใน เล่มนี้มีนิทานประกอบทั้งหมดสิบซองเรืองซปิซ่าจะประกอบเลืองพี่เลือกนายนเล่มนี้มีนิทานประกอบทั้งมดสิบซองเรืองอยู่ในประเทศลาวเหาปัจจุบันอิงตามสบับกรมวรรณคดีโดยมหาซีลาวิลาวงศ พอซ้อซ่องพันห้าห้อหนึ่งพันกรห้อย 1, ห้าสิได้จัดผิมไว้เป็นเล่มนิทานเรื่องหนึ่งพิมพ์เป็นปุ่มเล่มหนึ่งซึ่งเห่ามักเอินวานิทานนางตันไต,นตเล่มหนึ่งนิทานนางตันไต,นตเล่มซ่องเป็นต้นจนเท่องเล่มสุดท้ายสบับที่เป็นภาษาลาวข้องเห่านี้เมนส้มเด็ดภา้าฆลาสเจ้าวัดวิสุนมห้าวิหาน เป็นผู้แปลโอกมาจากสบับาาษาป,ปาลีในระวางขอโซ่หนึ่งผนห้าหับนี้แต่เดิมผู้แปลได้หักษาคำที่เป็นคาท่าปาลีไว้นำ้ำแต่เมื่อมีการสำระหรือจดกายไทยโทอเรื่องนี้ออกมา ผู้สำละโดยสฉพเมนทานมหาซีลาวิลาวงจึงได้ตัดคำที่เป็นขาท่าภาษาปาลีนั้นออกเสียโดยเหตพ้นทีวายาเกการอ่านคงผู้ทีบงหูความหมายในภาษาปาลีให้หยังเลือกไวแต่คำที่เป็นแต่ภาษาลาวล้วนๆเพื่อให้าอ่านเข้าเจง่าย ส่วนบทคำสุภาษิตเป็นคำโค้งนั้นยังหักซาไว้ตำจำนวนเดิมอยู่ตอนท้ายเรื่องข้องแต่ละเรื่องนิทานานางตนไตเป็นนิทานสุภาษิตท,ท,ที่ดีเลิศมีข้อความศึกษาเปรียบเทียบอย่างส้มเฮ็ดส้มพ่นและมีความเทึกต้องตามความเป็นจริงพร้อมนั้นผู้เขียนผู้อ่าน หรือผู้ฝังสามารถฝังไดและเหียนหูไดถูกกาละสมัยมีความเหมาะสมกันเป็นคติเตือนใจคงคนทุกสัน้นทุกซาติทุกภาษาโดยโบบเลือกอายุหรือท่านะทงังทางสร้างคม ย้อนแนวนั้นจึงมีนักปราชอาจารย์นักเขียนหลยประเทศในโลกรวมทั้งอาซีและยุโรปได้นำเอาเรื่องนี้ไปแปลหลือเขียนเป็นภาษาข้องตนแต่ในการแปลนั้นผู้แปลอาจจะได้ตัดต่อดัดแปลงเติมหรือตังซื่อมาอาก็มีเพื่อให้มีความเหมาะสมกับผู้อ่านในประเทศ เตเนื้อห้าซาระและข้อความต้นต่อข้องเรื่องแม้นอย่างหักซาไว้อยู่ใน้าวเดิมข้องเรื่องอันหนึ่งอันเดียวกันนิทานนางตันไตนี้มีความส้ำคัญล่ยหนระบอบศักดินาอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและมีศาสนาผุธเป็นศาสนาประจำศาสบรรดานักป้าอาจารย์ อ้านหญ่าเจ้าหนโพเมและเท่าเกอาวุโซทั้งลลยได้นำเอาเรื่องนี้ไปเพื่อยแพรศึกษาอบหมแนวคิดคงคนเนอสร้างคมห้ามีวิธีประพฤติปฏิบัติตนห่าซอดคองเหมาะส้มเมื่อมาฮอสมัยปัจจุบันเรื่องนางตันไต ก็ยังซืบ่อมีความสําขัญอย่างล่วงไล่เน,นสร้างคมลาวพอวาสร้างคมลาวโดยพื้นท่านเป็นสร้างคมที่มีความสงบสุขมีความสามาเคหักแผงดังนั้นการศึกษาอมรมแนวคิด,ดจิตใจให้คนคลองสร้างคมลาวและคนลาว ด้วยเหตุนี้นิทานนางตันไตจึงได้นำมาศึกษาหำเหียนอยู่ในหงเหียนซามันเพื่อให้หูหผู้เหียนได้ซอกหูคุณค่าอันแท้จิงของ้องเรืองซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงแก่ผู้เหียนทุกคนและเพื่อฝึกฝนตนเองให้เป็นพลเมืองดีข้องซาิ ผ่านไปนั้นทานได้หับฟังความเป็นมาและความสําคัญของนิทานนางตันไต้ข้อคบใจข้อมูลจากสถาบัานค้นควา้าวิทยาศา,ศา,ศา,ศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬาในาคลิปต่อต,อตอไปพวกเหาจะมานําเสนอเนื้อหนาหลายละเอียดของนิทานนางตันไตสูตรทานฟังว่างว่าทานจะติดตามหับฟังนํากันเนาะ ข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันเมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเห้่สร้างต่อได้เด้อท่านจึงจะได้รับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจำและพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี